รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่วัดสุวรรณภูมิพุทธชยันตีเพื่อไปฟังสารธรรมจากพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระธรรมโพธิวงศ์หัวหน้าพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลเจ้าอาวาสวัดไทยกุสินาราครับซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า ท่านไม่สามารถที่จะไปปฏิบัติศาสนกิจที่ประเทศอินเดียได้ ท่านก็อยู่ที่ประเทศไทยเราถือโอกาสในการไปฟังสารธรรมจากพระเดชพระคุณครับในเรื่องให้กำลังใจสู้ภัยโควิด พระเดชพระคุณจะมีสารธรรมอะไรมาฝากกับเราบ้างเราไปติดตามชมเลยครับ
ในวันนี้ เป็นงานที่ได้รับ ความเมตตาจากเจ้าพระคุณสมเด็จ พระมหาธีราจารย์ ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวา และพระมหาเถระ ได้ รับอาราธนามาเจริญพระพุทธมนต์ ก็ ยังความ ปีติ กับท่านสาธุชนทั้งหลาย ที่เคยไปงานสมโภชพระธาตุที่กุสินาราที่อินเดียแล้วมีโอกาสมา ต่อเติมเสริม จากภารกิจที่ได้ปฏิบัติกันอยู่นั้น งานก็สมบูรณ์เรียบร้อยอย่างดี ฉะนั้น ในโอกาส อันเป็นมงคล ที่พวกเราทั้งหลาย ยังไม่หยุดนิ่ง ยังไม่หยุดนิ่งต่อ ภารกิจ และหน้าที่ ในการดำรงอยู่ ถึงการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ฉะนั้น ภาวะของความเป็นอยู่ ในขณะนี้ จะให้ดำรงตนอยู่ในความสุขสวัสดีได้ อย่างไรก็คงจะ ต้องพูดถึงส่วน ที่ ท่านทั้งหลาย จะ ต้องเข้าสู่การปฏิบัติ ในการ มุ่งมั่นตั้งใจ นำหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนา อันเป็นคำ สั่งสอนที่พระองค์ทรง โปรดประทานไว้ ให้เห็นว่าการแก้ปัญหาชีวิตช่วงโควิด สิบเก้า เราจะ วางบท วางแบบอย่างไร ในข้อแรกเนี่ยอยากจะให้ท่านทั้งหลายพิจารณาว่า หลักธรรมทางพระศาสนาทำให้เรานั้นเห็นข้อความที่เป็นจริง ว่าชีวิตทุกชีวิตเนี่ย ความเจ็บไข้ได้ป่วย ความเป็นความตาย ความเจ็บไข้ได้ป่วยความเก็บเป็นความตายความชรา สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อยู่กับโลก อยู่กับโลก ความเจ็บป่วยนี่ ก็เป็นสิ่งที่อยู่กับโลก และไปอยู่กับเราด้วย เราทุกคนเนี่ย นอกจากจะมีชีวิต มาแล้วเนี่ยเรายังมีโรคภัยไข้เจ็บติดกันมาคนละ โรคสองโรคบางทีก็มาหาเฉพาะข้างหน้า ในพระพุทธศาสนาจึงสอนว่าโรคนิทัง ร่างกายเราเนี่ยเป็นรังของโรค เนี่ย ถ้าเรากลัวจนเกินไปเนี่ย ซึ่ง โควิด สิบเก้า เนี่ยก็เป็น เป็นโรคหน้าใหม่ เป็นโรคเด็กน้อย ไม่ได้ ถ้ามองตามหลักของชีวิตจริงๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ถ้าเราถือตามหลักพระพุทธศาสนาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งธรรมชาติ เกิดขึ้นมา โรคทั้งหลายที่อยู่ในตัวเราเนี่ยเราจะอยู่กับเขาได้ยังไง หวัดก็อยู่กับเรานะ ไข้ก็อยู่กับเรา เบาหวานก็อยู่กับเราความดันก็อยู่กับเรา ทั้งนั้น นะ ขออภัยอะ มะเร็งก็ยังอยู่กับเรา แล้วเราทำไมจึงอยู่กับเขาได้ ก็เพราะเราในเห็นใจต่อกันและกันเข้าใจกัน โรคภัยไข้เจ็บก็อยู่กับเรา เราก็ แสดงความ เป็นผู้รู้ ว่าโรคอะไรอยู่กับเรา เราจะบริหารจัดการโรคเหล่านี้อย่างไรและจะอยู่อย่างไร เขาก็อยู่กับเราได้ นะโควิดที่มาใหม่นี่ก็เหมือนกัน นะก็ไม่ใช่ว่าเป็นคนแปลกหน้าอะไรเนี่ยเราอยู่ด้วยกันได้ นะแต่จะอยู่ยังไงจะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อย่างของเราเนี่ยก็ภาครัฐบาล ภาคประชาชน ต่างก็ขวนขวายเรื่องวิธีหาหยูกยา มารักษา การรักษาก็หมายความว่าให้เรานี่ อยู่กับโรคภัยไข้เจ็บเหล่านี้ ได้โดยที่เราไม่มีอันตราย มีอันตราย อาตมาถามพระ ธรรมทูตที่อินเดียว่า ในสถานะปัจจุบันเนี่ย ของอินเดียพอจะกลับไป ได้ยัง แล้วโรคภัยไข้เจ็บเป็นยังไง พระท่านเล่าให้ฟังว่า ทางบ้านเมืองเขาถือเป็นปกติ แล้ว ไม่มีอะไรแล้ว การเจ็บการป่วยก็เป็นปกติไปแล้วไม่มีอะไร ก็ถามท่านมหาว่า เป็นปกติคือยังไง ท่านบอกว่าป่วยเป็นปกติ ตายก็เป็นปกติ นะ เนี่ย ชราที่ธรรมโมหิชราทิงอนาทิโตมรณังที่ธรรมโมหิมรณังอนาทิโตโอ้จริงด้วย <laughs> เป็นปกติ นะไม่ได้สิ่งที่น่าหวาดกลัว เกินไปกว่าที่จะอยู่ด้วยกันได้ แต่ถึงยังไงก็ตาม ในวันนี้ ก็ขอฝากธรรมะอันเป็นข้อ ให้เกิดคุณให้เกิดความดี ว่าเราจะอยู่ กับโรคภัยไข้เจ็บอย่างนี้ได้ยังไง ได้ยังไง วิธีการที่จะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้เนี่ย มีมาแล้ว คือหลักของความ เป็นมนุษย์ ที่เราอาศัยหลัก ห้าประการ หนึ่งหลักการครองชีวิต สองหลักการครองทรัพย์สิน สามหลักครองเรือน สี่หลักการครองสังคม ห้าหลักการครองสุขภาพ หลักการครองชีวิตขณะนี้ เราต้องดูแลชีวิตของเราให้ดี นะดูแลชีวิตของเราให้ดี อย่า ให้ถูกกระทบกระเทือน ด้วยโรคภัยไข้เจ็บ ที่มาเป็นตัว เบียดเบียนเรา โรคต่างๆที่น่ากลัวในข้อหนึ่งยิ่งกว่าโควิดก็คือโรคที่เกิดจาก โลภโกรธหลง เกิดจากตัณหาทิฏฐิมานะ ทำให้ชีวิตถูกเบียดเบียน การทุบตีการทำร้ายการให้ความรุนแรง นะในขณะนี้เราต้องพยายาม รักษาสถานะความเป็นมนุษย์ ที่ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่ดูหมิ่นดูแคลนซึ่งกันและกัน ให้ร่างกายปลอดภัยแม้แต่นั่งรถเดินทางไกลไปทางเรือ ชีวิตต้องรักษาให้ถึงที่สุด สองทรัพย์สิน การใช้ทรัพย์สิน ในขณะที่มีวิกฤต ไปทั่วโลก และมีเข้ามาถึงสถานที่อยู่อาศัยของเรา การใช้ทรัพย์ ไปในทิศทางต่างๆ ก็ควรให้มีสติ ระมัดระวัง ระมัดระวัง ให้ทรัพย์ที่เรามีอยู่เนี่ย ใช้ไปโดยให้เกิดคุณประโยชน์ อย่าใช้ทรัพย์สินไปโดยที่ให้ทรัพย์นี้เป็นพิษ กับชีวิตของเรา หรือให้ทรัพย์สินกลายเป็น เป็นเครื่องเบียดเบียน ตัวเราให้ลำบาก นะ ตัวเราให้ลำบาก ใช้ทรัพย์ผิดประเภท นะใช้ทรัพย์ไปในทางที่ ไม่คู่ควร เนี่ย ส่วนข้อที่สาม เราครองเรือนครองความรัก โดยมีครอบครัวเนี่ย เป็นเสมือนหนึ่งสวรรค์ สวรรค์ บ้านคือวิมานของเราครอบครัวก็คือวิมานของคน ความรักความเข้าใจความสมัครสมาน พ่อแม่ลูก เดี๋ยวนี้ เราต้อง ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ให้ความ เข้าใจให้ความเห็นใจ ในฐานะคนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ไม่หวาดระแวงไม่สงสัย นะตั้งอยู่บนฐานของความเข้าใจให้มาก ให้มาก ไม่ว่าเราในครอบครัวเรา ในครอบครัวใหญ่ในประเทศทั้งประเทศ ต้องอยู่บนฐานแห่งความเข้าใจความเห็นใจ ต่อกันและกัน ไม่สร้างปมของความกินใจเพราะความกินใจเป็นเหมือนดาบ ที่จะประหัตประหารความสุขที่เรามีอยู่ในครอบครัวเนี่ย ให้สั่นคลอน ส่วนข้อที่สี่นั่น เป็นส่วนของการครองสังคม สังคมในปัจจุบันนี้ มีความเป็นอยู่ด้วย ชนคนทั้งหลายมีความรู้มีปริญญามีความรู้ดีๆกันทั้งนั้น แต่ทำไมเรายังมีความทุกข์กันอยู่ ทำไมพวกเรายังมีความ มีความ ไม่เชื่อมั่นต่อกันและกันอยู่ ก็เพราะ ใน การ ใช้ สื่อความหมายคือการพูดจา การใช้คำพูด การกล่าวคำ อันเป็นการสื่อสารซึ่งกันและกัน เราต้องมีหลัก มีหลัก ในการยังสัมมาวาจา ให้เกิด แล้วจะได้เกิดเครดิต กับสังคม เมื่อสังคมเรามีเครดิตความเชื่อมั่นต่อกันและกันก็ โรคอะไรจะมาเบียดเบียนเราก็ทั้งยาก ส่วนข้อที่ห้า เรารักษาในส่วนสุขภาพร่างกาย ของเรา ให้ดี หลีกลี้หนีจาก อบายมุข เนี่ยอบายมุข อบายมุขเนี่ยคือปากทางของอบายภูมิ นำพาไปสู่ความทุกข์ พวกเรา ก็จะเห็นแล้วว่า โรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่เกิดขึ้นเนี่ย ข้อที่ห้าเนี่ย ล้วนแต่ จุดกระจายแพร่เชื้อ ออกมาจากบ่อนบ่อ อบายมุขทั้งนั้น นะไม่ว่าอย่างไร ก็ตาม ฉะนั้น ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดว่าการแก้ปัญหาชีวิตช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย ห้าข้อ ห้าข้อสรุปลงลงง่ายๆก็คือข้อหนึ่ง เกี่ยวข้องกับชีวิต หลักประกันชีวิตปานาติปาตาเวรมณี สองการใช้ทรัพย์สินหลักประกันทรัพย์สิน อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาม หลักของความรักความอบอุ่น ในครอบครัว เป็นสิ่งจำเป็นที่สุด <laughs> เป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด ก็คือกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ความเป็นอยู่ในสังคม ต้องการความไว้วางใจความเชื่อใจ ต้องการคำกล่าวอันใดที่รื่นหู เชิดชูต่อความสมานสมัคร เชิดชูต่อความ รักความเข้าใจ ต่อพื้นฐาน ของชีวิตสร้างเครดิตให้สังคมนั้น มีความเชื่อมั่นต่อกันมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ส่วนข้อที่ห้าให้ดูแล สุขภาพสุขอนามัย ของตนของตนของตน ให้พ้นจากปากทางแห่งความเสื่อม คืออบายมุขซึ่งจะเป็นประตูไปสู่อบายภูมิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พระพุทธศาสนา ตอกย้ำ ให้เห็นถึงความมั่นคง ในชีวิตและเป็นช่องทาง ที่จะ ป้องกันปัญหา ต่างๆที่จะมาเกิดขึ้น และเป็นการรักษา รักษา ส่วนที่เกิดขึ้น ใน ความเป็นอยู่ของเรา ได้ เราต้องเชื่อมั่น ต่อการกระทำของตนเอง มากๆ ใน ประเทศไทยของเราเนี่ยมีบุญ มาก บุญมากเพราะว่าหนึ่ง เรามีองค์พระมหากษัตริย์ องค์มหากษัตริย์ ที่พระองค์ท่านทรงมีพระเมตตาคุณอย่างสูงทุกยุคทุกสมัยทุกรัชกาล งั้นเมื่อเกิดโรคาพยาธิปัญหาต่างๆเกิดขึ้นมา เรื่องของพระบารมีคุ้มเกล้า คุ้มกระหม่อม ก็ เป็น ช่องทางที่ทำให้เราทั้งหลาย ได้ความอบอุ่น ในส่วนที่สองส่วนราชการบ้านเมือง ส่วน ที่ ดูแล อาณาประชาราษฎร์เอาจริงเอาจัง กับการพิทักษ์รักษา มวลหมู่ประชาชนคนที่เป็นประชากรของชาติ ด้วยการหาวิธีการรักษา การป้องกัน การดูแลทุกอย่าง ทุกอย่าง การดูแลการรักษาการป้องกันอย่างนี้ ถูกโรคถูกวิธีทาง อาจจะไม่ถูกใจ ซึ่งกันและกัน อาจจะไม่ถูกใจ ต่อกันและกัน เราก็ต้องพยายามปรับ ความสมานฉันท์ ให้เข้าถึงเข้าใจ ในส่วนประเด็นอย่างนี้ ถ้าเราก้าวลงไปสู่ที่จุดนี้ไม่ได้ก็ ยาก งั้นหน่วยงานประสานส่วนต่างๆก็ เอาจริงเอาจังตั้งแต่ทางของรัฐบาลคณะรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรี ต่างก็ขวานขวายแสวงหา สุดยอด ภาคของประชาชนก็เช่นเดียวกันญาติโยมท่านพุทธบริษัท ต่างผู้ต่างคนหันมา ดูแลตน เสมือนหนึ่งยกบ้านให้เป็นที่ปฏิบัติธรรม บ้านแต่ละบ้านณขณะนี้ เรือนแต่ละเรือนณขณะนี้ เสมือนหนึ่งถูกยกขึ้นเป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมโดยปริยาย เพราะพ่อแม่ลูก ครอบครัว ต่างผู้ต่างคน ก็อยู่ในครอบครัว อย่างที่เรียกว่าอบอุ่น แล้วการเจรจาการพูดคุย ในครอบครัว ในความสมานฉันท์ ในขณะนี้ของเรา ชื่อว่าเป็นผู้เอาใจใส่ ซึ่งกันและกัน เรามี พระพุทธศาสนา ข้อที่สี่ เป็นศาสนาประจำใจ เป็นศาสนาของคนไทย ทั้งชาติ ทั้งชาติ ที่ได้ความเกื้อกูลดูแล ต่อกัน แม้ประเทศเราเนี่ยมี หลายศาสนา ไม่ว่าจะเป็นคริสต์ เป็นฮินดูเป็นอิสลาม ก็ด้วยบารมีของแผ่นดิน ด้วยความ เป็นไป ของพุทธศาสนาที่เปิดกว้าง ให้ ทุกศาสนา มีฐานะดำรงตนอยู่ ในสถานะความเป็นญาติ ความเป็นเพื่อนร่วมประเทศ อาศัยเหตุผลทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ เราจึงมองเห็นช่องทางการเดินข้าม ปัญหาคือความทุกข์ ที่มีอยู่เนี่ยได้ไม่ยาก ได้ไม่ยาก แล้วก็ เราก็ใช้วิธีการอย่างนี้แก้ปัญหากันมาแล้ว แล้วก็บรรลุผล มาในช่วงหนึ่งมาแล้ว นั้นช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เราควรจะ ใช้หลักการเดิม เติมหลักการใหม่ สร้างความเข้าใจ เป็นหลักการพิเศษ ก็จะทำให้เราทั้งหลาย อยู่ในโลกนี้ อยู่ในสถานะ ของความเป็นอยู่ปัจจุบันได้ ขอย้ำว่า โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยมีอยู่ประจำนะ มีอยู่ประจำ โรคทั้งหลายทั้งปวงนี้อยู่ในตัวเรา แม้แต่โควิดเนี่ยก็มีเชื้อ น้อยๆอยู่ในตัวเราแต่ถ้าเราก็เปิดโอกาสให้เชื้อโรคเหล่านี้ มาชุมนุมกันเมื่อไหร่ <laughs> มาประชุมกันเมื่อไหร่เนี่ย เราก็จะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ร่างกายเราจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ จิตใจเราเป็นฝ่ายที่ เสียเปรียบ นั้นการที่เข้าไปร่วงรู้ถึงสติ กำหนดว่าเราอยู่กับโรคาพยาธิทั้งหลายเหล่านี้ได้อย่างไร แล้วโรคาพยาธิเหล่านี้ อยู่ในสรีระของเราอยู่กันได้อย่างไร ความเป็นไปแห่งอายุไข ของการออมชอม ต่อกันและกัน ในความเข้าใจถึงว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่อยู่ประจำ ในชีวิตของมนุษย์ ทุกคน พยาธิธรรมมหิพยาธิงอนาติโตเรามีโรคภัยไข้เจ็บเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บนี้ไปไม่ได้ มรณะที่ธรรมมหิมรณังอนาติโต เราจะล่วงพ้นจากความตาย ความตายนี้ ไปไม่ได้ ก็ เป็นความเข้าใจฉะนั้นจึงขอ อนุโมทนากับญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้เข้าถึงธรรมได้ปฏิบัติธรรม ได้นำพระพุทธศาสนา ได้นำคำขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา คือธรรมะที่พระองค์ทรงสั่งสอนไว้มาปฏิบัติ มาปฏิบัติมาครองรู้ครองใจ มาครองชีวิต ปัญหาต่างๆก็ จะ ริดรอนถดถอย เหลือไว้ซึ่งแต่ความ อยู่ดีสบายในสัปปายะทั้งปวง ก็ขอฝากธรรมะเป็นข้อเตือนจิตสกิจใจ จากแดนพุทธภูมิไว้ในวันนี้แต่เพียงเท่านี้
ดังที่พระเดชพระคุณได้กล่าวนะครับ โรคในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกติธรรมดาของชาวโลกที่จะต้องประสบกันเราจะอยู่กับโรคได้อย่างไรและเราจะปฏิบัติตนอย่างไรเพื่อให้ปลอดจากโรค นี่คือสิ่งสำคัญในการที่พระเดชพระคุณได้ให้ข้อคิดให้แนวคิดในการปฏิบัติตนครับและที่สำคัญก็คือการให้กำลังใจแก่ตนเองในการที่จะต่อสู้กับโรคภัยเหล่านี้เพื่อให้ชีวิตอยู่รอดได้ครับท่านผู้ชมครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยณปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินการจัดการเรียนการสอนอยู่ปกติครับแต่ว่าก็เน้นในเรื่องของระบบออนไลน์ในส่วนของพระสงฆ์ที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยซึ่งเป็นพระสงฆ์จากต่างประเทศ มหาวิทยาลัยก็ต้องดูแลในการถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลแด่ท่านครับซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ครับท่านผู้ชมท่านใดที่ประสงค์จะบำเพ็ญกุศลก็สามารถที่จะมาร่วมได้นะครับที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเมื่อข้าได้ยนต์ ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนักขราและ